สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสค.ลำพูน Channel วันนี้นะคะก็มีข่าวสารเกี่ยวกับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งคณะกรรมการค่าจ้างนะคะ ก็ได้มีประกาศฉบับใหม่เกี่ยวกับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดลำพูนเดิมอยู่ที่ 315 บาท และได้ปรับใหม่เป็น 332 บาท มีผลใช้วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นี้นะคะ จึงขออยากเชิญชวนให้นายจ้างลูกจ้างและสถานประกอบกิจการ อย่าลืมปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้สอดคล้องตามกฎหมายด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กันยายน 2565 มีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ
วันที่ 19 กันยายน 2565 นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางทุมพรวีรสิงห์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางรัชนกคำไอ้อาจ นิติกรชำนาญการ ร่วมพิธีรับรางวัล องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2565 กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ได้รับรางวัลเป็นองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2565 องค์กรภาครัฐ ส่วนภูมิภาค ระดับดี โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานการมอบรางวัล ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายเดชา พฤกษ์พัฒนลักษณ์ รองอธิบดี เป็นตัวแทนกรม พร้อมด้วยผู้บริหาร มอบดอกไม้แสดงความยินดีแก่ นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ที่ได้รับรางวัล องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2565 จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม ณ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองมาตรฐานฝีมือแรงงานตามมาตรา 26 สาขาอาชีพ ช่างอุตสาหกรรมศิลป์ สาขาช่างหล่อลูกพิมพ์อันดับหนึ่ง ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารอำนวยการ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำพูน เพื่อทำหน้าที่พิจารณากลั่นกรองมาตรฐานฝีมือแรงงานที่มีผู้ยื่นขอให้ต่อคณะอนุกรรมการ โดยมีนายพงศักดิ์โพธินาม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นประธานการประชุม ร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัด ณ ห้องประชุมหริภุญชัยชั้น 4 เพื่อรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ยาเสพติด รวมทั้งรายงานสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ และข้อเสนอแนวทางการป้องกันปัญหายาเสพติด โดยมีนายชาตรี กิติธนดิต ปลัดจังหวัด เป็นประธานการประชุม ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ ปปส.ภาค 5 สปปส.อำเภอเมืองลำพูน สสอ.เมืองลำพูน ดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และตรวจสารเสพติดในร่างกายของพนักงาน บริษัท PTK มัลติเซอร์วิสจำกัด ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน รวม 87 คน ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามโครงการโรงงานสีขาว มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ วันที่ 21 กันยายน 2565 ร่วมรณรงค์สร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลาย ทางม้าลายปลอดภัยวินัยดี พร้อมกับร่วมกิจกรรมรณรงค์การขับขี่ปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎวินัยจราจร ชาวลำพูนร่วมใจ สวมหมวกนิรภัย 100% และกิจกรรม ขีดสีตีเส้นจราจร บริเวณทางข้ามทางม้าลาย และสัญลักษณ์ต่างๆบนผิว ทางให้มีความคมชัด เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยการมองเห็นของผู้ใช้รถใช้ถนน ณ ถนนหน้าโรงเรียน เฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดลำพูน ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน วันที่ 21-22 กันยายน 2565 รับมอบนโยบายและทิศทางการปฏิบัติราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 และร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน ณ ห้องแกรนด์บอลลูนชั้น 3 โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์ค แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร วันที่ 21 กันยายน 2565 รับรางวัลจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จำนวน 3 รางวัล โดยนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์ค แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร รางวัลที่ 1 การรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center ปี 2515 ระดับพื้นฐาน 2. รางวัลโครงการพัฒนาคุณภาพการให้บริการเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ปี 2515 ระดับเป็นเลิศ 3. รางวัลการจัดการองค์ความรู้ด้านคุ้มครองแรงงาน KM ปี 2515 ระดับคะแนนสูงสุด 100 คะแนนเต็ม
มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน